ข้าวโพดไม่สวยไม่ไม่ขึ้น
เออ
ก็นึกอดีตเคยใช้อะไรมามั่งย้อนไปก็คิดว่าปีนั้นใช้เพียวข้าวโพดมันสวยมันงาม
อื
ใบใหญ่ใช้ได้ตอนนั้นไม่ใช้น้ำหยดปลูกน้ำฝนธรรมชาติใช้ทุกอย่างที่โฆษณาว่าดี
มอืม อืม
แต่เอาเอามาทบทวนใส่กันแล้วมันสู้เพียวไม่ได้
แล้วเพียวมันผุดขึ้นมาได้ยังไง
เอาก็ ผุดขึ้นมาเห็นเมื่อก่อนทำได้ผลที่สิบปีที่สองปีแล้วก็ใช้นะใช้ข้าวโพดหวาน
อืม
ผมผลิตปลูก รอบแรกได้ไร่ละสามตัน
อืม
พอใช้เพียว
อืม
ก็ไร่ละสี่ตัน
อืมแสดงว่าสิบปีที่ผ่านมาใช้มาหลายตัวแต่สิ่งที่ย้อนกลับไปแล้วใช้ได้ดีที่สุดเห็นผลที่สุดก็คือเพียว
ครับ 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 ครับ
ก็เลยกลับมาตัดสินใจสั่งซื้อเพียว
ครับผม
แล้วไปหาจากไหนเพราะว่าร้านเขาไม่มาขายแล้วน่ะ
โทรทัศน์
อ๋อเข้าไปดูโทรทัศน์
ไปเปิดเห็นพอดีเลยกด
อุ้ย
กดโทรทัศน์เล่น
เออ
หารู้รายการเกษตรมาคิดว่าหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ววะ
เออ
หาช่องเกษตรที่เอามาช่วยได้
อืม
ก็ไปเจอเจ็ดสิบสองไงช่องสิบสอง้
อาวเป็นแฟนคลับรายการ <laughs> พอเจอปุ๊บสั่งปั๊บเลย
ครับให้หลานโทรสั่งให้